ครับมื้อนี้มาเล่นมาเยี่ยม ลูกพี่เขาครับ ผู้กองกระเชนครับณบ้านกระทมตำบลบ้านด่าน เรามาอยู่สวนอยู่ไฮโออยู่สวนอยู่ไฮแล้วมาเรามาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน โอ้เจ้านายคิดว่าจะได้ครับมาอยู่จังซี่
โอ้ สบายโตครับ ดีก็อยู่ในเมืองรถติดๆอยู่
คิดว่าสิขยายอีกบ่นี่
มัน เขาขอไปเรื่อยครับก็จะขอขุดไปเรื่อยๆจนทีหน้าสิเบิดหรอ
โอ้ <laughs> อันนี้นี่มีป้ายยังนี่นี่ครับ
อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาหมอปลาหมอใหญ่ครับปลาหมอนั่นตำนี่
ปลาหมอเทศชุมพรนั่นวะ
อันนั้นก็ปลาตะเพียน ครับ นั่นปลาดุก แต่ก่อนกระตั้งเหมือนเป็นของกบครับ อันนี้ลงปลาหมออีกครับ
โอ้คือ
เป็นปลาดุก ปลาตะเพียน แต่ปลานิ่นอยู่ในสานี่นะครับ
แต่นี่บ่ได้เบิ่งในปลาดุกเพราะว่าหัวอาหารให้ไปเบิ่งแล้วมื้อนี้ <laughs>
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมขอย่างเบิ่งทางพุ่นนี่เด้อว่าปลูกอิหยังแหน่ทางพุ่น
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ไป
คลิปยาวคลิปสั้นบอกมา
นี่ละให้พี่น้องผู้ใดสนใจเฮ็ดคือเพิ่นนี่
อันนี้
ต้นชมพู่
ยังครับ
ชมพู่ปลูกเองยังงงเลยมันหลายอย่าง
อันนี้
โอ้งามแฮงตัวนี้
เขาบอกยังของ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ครับ เป็นหน่วยแล้วครับ ปีที่แล้วได้ประมาณ 20 โลอยู่ครับ
ลิ้นจี่ครับ ถ้าอยากแซ่บก็เอาไปลิ้นย่างเด้อครับเด้อ
ลิ้นจี่ อันนี้ต้นเงาะครับต้นเงาะ
ผ่านน้ำหอมโอ้หลายหลายหลาย
ต้นเงาะปีที่แล้วเป็นหน่วยอยู่4-5 หน่วยครับปีนี้น่าจะเป็นหลายนี่ต้นเงาะ
เงาะ
ทุเรียนเพิ่งปลูกได้เด็กปีกว่า
ต้นเงาะนี่จักปีครับผม
ต้นเงาะนี่ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีกว่าโอ้คือ
อันนี้ลำไยครับเป็นหน่วยแล้วลำไยเป็นหน่วยหลายปีแล้ว ลำไย อันนี้แต่จำบ่ผิดบอกไฟบ้างครับแม่นบอก
บอกไฟ
ไฟครับอันนี้อะ
โอ้ปลูกเป็นหมดทุกอย่างเลยตัวนี้
ลำไย ลำไยมะขามหวาน
ให้ระบบน้ำดิ ฮือถือหด
อันนี้มันอยู่ตัวแล้วครับ
เอาเอง
หดเอาครับ เอาใส่ยางหดเอา
<laughs> อย่างเลาะสวนครับ
ยางหด ต่อไปถ้าต้นทุเรียนใหญ่นะครับทำให้ใหญ่ขึ้นมากพวกมันนี่ ใหญ่ก็สิตัดต้นมะม่วงออกนะ
แต่บ่เสียดายติ
โอ้ขอให้ทุเรียนมันใหญ่มาครับ
โอ
อัน้นี้กับประมาณปีกว่าๆครับ
พี่ก็กลัว
มันมีต้นใหญ่ๆซ้ำนี่เหรอ ทุเรียนนะหนอนเจาะอ้อม
ให้
กำลังเป็นดอกพอดีตายซ้ำ นี่คือฝุ่นครับต้นใหญ่ๆนะ
ปลาน้ำหอมนี่ก็หลายต้นอยู่เลยเนาะ
อันนี้ครับ ปลูกความกันก็ประมาณปีกว่า ที่เขาปีที่2 ในต้นหนึ่ง
โอ้ เกือบท่วมหัวแล้วตัวนี้
ครับมีต้นใหญ่อยู่ครับ
ตัวทุเรียน
พวกนี้มันก็ ใหญ่ผสมกันอันนี้ มังคุด
โอ้
มังคุด
มีทุกแนวเลย
มังคุดใหญ่นะครับนี่มันตัวหัวเลย มังคุดอยู่นี่ก็ประมาณ1 2 3ประมาณ10กว่าต้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กว่าครับ ปลานี่เป็นปลามังคุดครับ คุณมังคุด
โอ้อะไร
นี่ทุเรียนต้นนี้ก็สูง
อันนี้บักนาวครับ หน่วยลำใหญ่
เน่าหน่วยใหญ่ดีครับตัวนี้
โอ้โห
เฟื่องก็มีครับมะเฟือง
นี่แหละครับว่าผสมผสานนี่หลี
อันนี้ครับ ปลูกความกันครับบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็ บ่ใหญ่เนาะ ต้นไหนบ่ใหญ่ก็ยังตัดถิ่มอันนี้ผมม่วงตัดถิ่มแล้วเพราะมันเริ่มงำ ทุเรียนแล้ว นี่ครับ
โอ้นี่ผมเห็นไอ้ ข้าวเตี้ยเตี้ยอีหลีเลยนี่
อันนี้ก็เตี้ยครับอันนี้ก็เลี้ยงปลาครับทุกคน
ฟองใส่ไก่มีเนื้อแดงนำ โอ้โหเตี้ยอีหลีครับ โอ้
เตี้ยไปกี่บาทเตี้ยสักเดือน
ซ้ำเข้า <laughs> ตั้มเข้าอีก โอ้ ยังบ่ทั่วเลยนี่
ต้นนี้2 ปีกว่าต้นนี้
ปี
กับเขาปีที่3หรอมั้ง
หดน้ำสู้มือบ่ครับ โอ้งามครับ2 ปีท่วมหัวครับ
เงาะตัวนี้ยักปีแล้วครับเงาะตัวนี้
2 ปี
เงาะตัวนี้2 ปี
2 ปี
ปีนี้ไม่แน่อาจจะเป็นดอกเป็นลูกครับ
โอ้โห
นี่ครับมะขามหวานครับ ขามหวาน ทุเรียนทุเรียนทุเรียน มะพร้าวก็น่าจะได้ปีนี้
โอ้ข่าวลายอยู่เนาะ
อันนี้ครบ3 ปีออกลูก
นี่ครับของสูงครับบล็อกลินฟ้า
ต้นนี้ก็ปีนฟ้าเก่าแก่ครับเก่าแก่บ่เป็นหน่วยของเขาหรอก
โอ้ผู้ใดอยากมาเบิ่งกันมาเด้อครับบ้านกระทมตำบลบ้านด่านอำเภอ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ต่อไปนี่
บ้านกระทมถามหาเลยบ้านผู้กองกระเชนอยู่ไสแล้ววะ อะไรอ้อมสวนอ้อมเฮือนเราที่ประมาณไร่กว่าครับ ปลูกทุกอย่างทุกแนว ย่างบ่ทั่วครับต้นนี้ฮ้อนเอาไว้คลิปหน้าเลยครับเด้อต่ออีก เบิ่งสำนีก่อนครับสวัสดีครับผม